ผมเปลี่ยนโลโก้ที่ร่างด้วยมือแบบนี้ กลายเป็นแบบนี้ แบบนี้และแบบนี้ ใน 5 นาที อยากรู้ทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นที่พวกเราเข้าไปที่นี่นะฮะ แล้วสมัครใช้งานให้เรียบร้อย คลิก Create New Project ลากรูปโลโก้ที่เราร่างด้วยมือใส่ไปตรงนี้ฮะ คลิกขวาที่รูปแล้วไปที่คำสั่งนี้เพื่อเปลี่ยนชนิดไฟล์ให้เป็นแบบเวกเตอร์ ขยายยังไงก็ไม่แตก ไป เสร็จแล้วไป Copy prompt คำสั่งที่เตรียมไว้มาใส่ในช่องนี้ฮะ อธิบายถึงรายละเอียดของโลโก้เรา กด Modify Image เลยครับ ว้าว มาแล้วฮะนี่เลย ได้มาทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะฮะ นี่ <laughs> นอกจากนั้นเรายังสามารถคลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนสไตล์ของโลโก้เราในรูปแบบต่างๆ เช่น แบบนี้ครับทุกคนครับ นี่ ลองดูนะฮะ ไป ว้าว เป็นไงบ้างฮะ นี่ นี่สองแบบเลยนะ หากเราชอบผลงานชิ้นไหนก็คลิกที่ผลงานชิ้นนั้น Export นำไปแก้ไขหรือใช้งานต่อได้เลยครับ ในช่องยังมี AI เพื่อการทำงานอีกเพียบเลยนะฮะ กดเซฟไว้ กดแชร์ และก็กดติดตาม หากมีคำถามเม้นต์มาได้นะครับ ผมจะเก่งภูวนัยและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ